ไม่รู้จริงๆ
อืม
ตอบนี่ตอบผมนี่ผมไม่รู้ขอขอกรุณาตอบสอนผมด้วย
เออไม่รู้ต้องบอกอย่าไปอยู่ไปนะ
อ๋อ
อืมแย่มากเลยผม ช่วยสอนผมหน่อย
แล้วก็มาหาเดี๋ยวหลักฐานเนี่ยครับ
เดี๋ยวก่อนผมตอบไม่ถูกตอบผมดิผมผมไม่รู้นะผมโง่นะ
ฮะ เนี่ยผมจะพาเนี่ยครับ การเอรอบในภาษาอาหรับ
คือคุณถามผมแล้วไม่ตอบผมได้ไงอ่ะ
เนี่ยผมจะตอบครับเชค
อ่าตอบ
ที่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืม
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบกว่าแล้ว
สี่สิบกว่ายังเหมือนวัยรุ่นอยู่อีกนะใจร้อนเนี่ย เนี่ยผมจะตอบให้เชคเข้าใจว่า หลักการเอรอบในภาษาอาหรับเนี่ยครับมันจะเอรอบด้วย ตาวีรุนอาวาฟิลกะลิมิลิคติลาฟินอาวาอาวา
ไม่ไม่ต้องไอ้นี่อันนี้อัน อันนี้อันนี้อันนี้ผมรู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 ้
ลิตอะไรอะไรฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวฟังก่อน
อันนี้ผมรู้
ลัฟซอน เอาตักดีรอน ทางลาฟาส ก็คือรอฟอนาซอบยะ
รู้รู้เนี่ยนี่ผมรู้มาฟูบิลิบติดาไม่ใช่
อาลามะรอฟอ เดี๋ยวไฟไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เชคอย่าพยายามทำให้มันปั่นป่วน ผมจะอธิบายเชคอย่าเข้าใจผมพูดกับเชคคนเดียวสิ ทุกคนที่กำลังนั่งฟังเขาต้องการการอธิบายจากผมด้วยเชคเข้าใจไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่กติกาเนี่ยคุณบอกว่าสนทนาระหว่างกันไม่ใช่สนทนากับคนอื่น
ครับ และตกลงว่าเรามานั่งคุยกันสองคนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ คุณพูดเองนะไม่ใช่ผมพูดคุณพูดเองนะ
ฮะ
เออ
การที่เรามา
ตะกี้เนี่ยตะกี้เนี่ยคุณบอกว่าตามเกมระหว่างฉันกับเชค
ใช่
เกมเนี่ยคนอื่นเขาเกี่ยวกับเกมไหม
ก็เกี่ยวก็มีคนมาชุมนุมกันหลายท่าน
อ๋อแสดงว่าเล่นเกมกันทั้งหมดเลย
ครับ
แสดงว่าทุกคนก็ต้องลุกขึ้น
มันมันมันไม่ใช่เล่นเกมเชคแต่ว่าเป็นการสนทนาระหว่างเรา
ตอนนี้ตอนนี้นะฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้นะฮะ จริงๆนะฮะจริงๆก็คือว่า เกมเราเนี่ยเราไม่มีเกมเรามีแต่ข้อตกลงข้อตกลงเราเดิมๆก็คือคนละยี่สิบนาทีคนละยี่สิบนาทีท่านเข้าใจอย่างไรท่านนำเสนออย่างนั้นอีกฝั่งหนึ่งค้านยังไงก็ค่อยนำเสนออีกยี่สิบนาทีผ่านไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยตอนนี้ผู้ฟังเนี่ยต้องการยังไงต้องการให้เป็นไปตามข้อตกลงเดิม นะฮะข้อตกลงใหม่โมฆะนะฮะ ท่านนำเสนอยังไง
เดี๋ยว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 
นะฮะ ไม่ไม่เช็คไม่เช็คแล้วไม่เช็คแล้วนะฮะ
ไอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังก่อนนะไม่เช็คแล้ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณนำเสนอยังไงคุณนำเสนออย่างนั้น
เชค
ไม่เอาเข้าใจเข้าใจนะวันวันวัน
คือ มันยังไม่จบเรื่องราวของระหว่างเชค
วันนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณระหว่างคุณกับเชคแต่เป็นปัญหาว่าวันนี้คุณต้องคุยกับคนผู้ฟังต้องให้เกียรติคุณผู้ฟังที่มาจากทั่วประเทศ
อืม มันมันเข้าใจ แต่นี่มันเป็นการหยิบยกขึ้นมา
ก็นั่นไงวัน
เพื่อให้แจ่มชัดให้บรรลุถึงบรรลุถึงคำพูดของเรา
วันวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย
ตะกี้จะนั่นแล้วจะถึงจุดแล้วตกลงที่ผมตอบผิดเนี่ยอะไร ที่ผมตอบผิดเนี่ย
นั่นเองตอบไปทุก
ฮะ ตกลงว่า
คุณก็มีคำตอบ
มีคำตอบครับ อ่า ฮูวานี่นี่นี่กำลังคุยกันเรื่องฮูวาครับไม่พ้นไปจากตัวอื่นทีอะครับนี่ เออ
ไม่ทำเองนั่นหรอก
ฮูวาเนี่ยเชค ผมถามว่า
ไม่ กับ
เออผมถามว่า
พิธีกรไม่ต้อง